สวัสดีครับ พบกับเราครับในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ วันนี้นะครับก็ เรานะครับก็ได้เดินทาง ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ตอนนี้เราเดินทางถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยครับแต่ว่าที่ผูกช้างดีมากเลยครับหญ้าเยอะแยะมากเลยครับ ในโรงเรียนอำเภอปราสาทนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ หนุ่มรูปหล่อพลายขวัญเมืองนะครับ วันนี้เรามาด้วยกันทั้งหมด3เชือกนะครับ วันนี้นะครับโน่น เจ้าโบโบอยู่ในป่าลึกเลยนะครับโบโบของเรานะครับโน่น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 เห็นไหมครับ โน่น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 เห็นไหมครับเล็กๆนู่นนะครับอยู่ข้างในนะครับเนี่ย นั่นนั่นนั่น นั่นแหละครับอยู่ตรงนั้นนะครับโบโบของเรานะครับส่วนพ่อเสกของเรา อยู่นู่นเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่ ก็ ที่สำคัญนะครับโอ้โห นี่ครับมารอต้อนรับเราเยอะแยะเลยนะครับสาวนักเรียนนะครับนี่นะครับเห็นไหม มีแต่สาวนักเรียนเลยวันนี้มารอรับเลยนะครับเต็มเลยวันนี้ครับมากมายเลย นี่ครับนี่สาวๆเยอะเลย รอต้อนรับนะครับคณะช้างของเรานะครับ อย่าลืมเข้าไปดู YouTube นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองด้วยเด้อ ครับ สาวๆนักเรียนโอ้โหมาดู ช้างเต็มเลยมารอต้อนรับเต็มเลยนะครับโอ้ก็ถือว่า มันยอดมากเลยนะครับกับการต้อนรับนะครับนักเรียนมาเยอะเลยวันนี้นะครับ โน่นโน่นบออยู่นู่นเห็นไหมเห็นหรือยัง นั่นแหละครับอยู่กับควานนัทนะครับสงสัยจะ คึกคักนะครับเพราะว่าเห็นสาวๆเยอะเลยนะครับ เห็นสาวๆเยอะเลยคึกคักก็เลยควานนัทต้องเข้าไปห้ามปรามนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะทำลายไอ้ต้นไม้ของโรงเรียนหักหมดเลยนะครับ นี่ สุดยอดมากนะครับหญ้าเยอะๆมากมาย เป็นอาหารที่ดีมากหากินแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่พ่อเสกฝั่งนู้นนะครับ อาการพ่อเสกก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับเพราะว่า กินยาแล้วก็เป็นยาคุณหมอนะครับยาอะไรยาลดกรด แล้วก็ยาถ่านนะครับยาดำนะครับเนาะ นี่เป็นยาเกี่ยวกับ ช้างท้องเสียนะครับ นี่ครับโอ้ พ่อเสกก็ยาเยอะไม่ค่อยช่วยไม่ใช่ย่อยได้นี่ กินเต็มที่ไปเลยพ่อเสกเอ้ย แต่ก่อนนะครับว่ามีแผนว่าจะ3 วันนะครับแต่ว่า ได้แค่1 วันนะครับเพราะว่าของเรามา วันนี้วันเดียวส่วนพ่อมหาทองคำน่าจะมาวันที่9ที่10นะครับเพราะว่าเป็นการแสดงแสงสีเสียงคือ เอาแค่เชือกเดียวนะครับแต่ว่าเดินขบวนเนี่ย ของเรานะครับมาก่อนเลยวันนี้ เนี่ย อะไรจะขนาดนาดนะครับอะไรจะขนาดนั่นเห็นไหม เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มคึกคักแล้วบอบอของเรา โน่นบอบอ ส่งเสียงอิงเอ็งอิงเอ็งอยู่นั่นแหละครับเนาะ เพราะว่าเป็นเด็กนะครับเด็กก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ ต้อง พอออกจากนอกสถานที่ก็จะคึกคักประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ดีกว่าโอ้เดี๋ยวเรา กินตรงนั้นเสร็จนะครับนะกินตรงนั้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาผูกไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ต้นไม้นี่ดีกว่าเคลื่อนมาเรื่อยๆนะเคลื่อนมา เพราะว่าตรงนั้นหญ้าหมดก็มากินตรงนี้ต่ออิ่มเลยวันนี้ขวัญเอ้ย ทำไมคึกคักแท้บโบวะ เจอสาวนักเรียนโบคึกคักแท้วะ โอ้ไม่ใช่เจ้าของโบ นี่ โบโบอยู่นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นเจอสาวนักเรียนเลยไม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนเลย เปลี่ยนคึกคักคึกคักยิกยิกยักยักเลยนะครับเนี่ยโอ้ย ผมอยากคุยสาวครับพ่อเอ้ยไม่ใช่บอกพ่อผมพาไปคุยสาวเอาไหม เอาไหมพ่อเอาไหมเอาไหม นี่ดูอ่ะโอ้ยช้างเด็กเนี่ย น่ารักนะครับถ้าเล่นแบบนี้นะครับช้างเด็กเนาะแต่ถ้าช้างโตเล่นแบบนี้โอ้น่ากลัวนะครับเนาะ แต่ก็ถือว่า ดีครับดีกับการต้อนรับของทางคุณครูนะครับ ขอบคุณไปทางคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการต้อนรับนะตอนนี้ก็ยังไปหากับข้าวกับน้ำแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้นะครับให้กับเรานะครับ นี่ บอบอไปคุยสาวไหมบอบอ ไปไหม เงียบเลย โอ้ไป เขาว่าโอ้ บอบอเนี่ย ชวนพ่อนัดไปด้วยนะพ่อนัดอยากไปคุยสาวสาวนักเรียนเยอะเลย เนี่ยขี้อ้อนนะครับขี้อ้อนช้างเด็กอ้อนยังไงก็น่ารักแต่ถ้าช้างโตอ้อนน่ากลัวนะครับ เอ้ว โอ้ยขอพักแป๊บ นี่ครับ นอนไม่ใช่นอนธรรมดานอนกินด้วยนะครับนอนกิน นี่เขาเรียกว่าช้างนอนกิน เห็นแต่เสือนอนกินที่เขาว่าเนาะ อันนี้มาดูช้างนอนกินครับนี่ เห็นไหม นี่ช้างนอนกิน งับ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  เนี่ย โอ้ยอยากมาทักทายไปแม่ FC ละสิ อยากมาทักทาย FC ละสิ นี่ทักทายหน่อยวะ โอ้ยมาทักทายก่อนโอ้ย ไม่สนแล้วไม่สนแล้วไปหากินดีกว่า นะ วันนี้นะครับกว่าถึงเวลา 8-9 โมง 10 โมงนู่นอิ่มพอดีครับวันนี้ หญ้าเยอะนะครับ เพราะว่า กำหนดการบอกว่าประมาณ 10 โมงนะครับ <coughs> โอ้ ไม่ใช่มีผึ้งเลยบ่ <coughs> มีผึ้งเลยด้านน่ะ เนาะ ผึ้งเลยนั่น ไปดูสิ ใช่ผึ้งไหม โอ้ น่าจะใช่ได้นั่น โอ้ พ่อเสกไปโดนรังผึ้งนะครับ รังผึ้งแตกหมดเลย นี่ตรงนี้นะครับ นี่รังผึ้งอยู่ตรงนี้นี่ ดูบินเต็มเลยครับ นั่น นี่ นี่ นี่รังผึ้งอยู่ตรงนี้ นั่นนะครับ นั่น เห็นไหมครับ นั่นอยู่ตรงนั้นนะฮะ นั่นน่ะ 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 รังผึ้งนะครับ นั่นน่ะ โอ้ย พ่อเสกโดนรังผึ้ง ผึ้งจะต่อยไหมเนาะ พ่อเสก คุณปู่ก็ไม่ได้ดูเลยนะครับเนาะ สงสัยจะมองไม่เห็นนะครับ ว่ามีรังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ นู่นดูบินเต็มเลยครับเนี่ย ข้างๆ พ่อเสกเลยนะครับ โอ้ โอ้ย ไม่เป็นไรมั้ง น่าจะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาออกก่อนนะครับ ออกก่อน โอ้ แต่ว่าผึ้งไม่เป็นไรมั้งครับ เพราะว่า อ๋อ พ่อเสกเริ่มเดินออกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร น่าจะไม่ถึงนะฮะ <coughs> ให้เราได้หลบก่อนดีกว่านะครับ หลบก่อน เดี๋ยวโดนผึ้งต่อยนะฮะ อุ้ย เต็มใบเลยเห็นไหม เนี่ย อุ้ย บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการเลี้ยงช้างนะครับ <coughs> เผอิญว่าเวลาก็พอดี ช้างก็ได้อิ่มนะครับ เราก็ได้พักผ่อนนะครับ โอ้ เหมาะเตาะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โบโบ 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 เวบ มาเวบ ทำไมไม่ไปกินไอ้หญ้าขนน่ะ หญ้าขน นี่ ข้างหน้าเยอะ ไปดูอ่ะ เนี่ย ตัวเล็กมันไม่กินหรอก หญ้าคาอย่างงี้น่ะ โอ้ ตอนนี้สาวๆ ของเรา นักเรียนของเราน่าจะเข้าห้องแล้วนะครับ เงียบหมดเลย อ๋อ เดี๋ยวทางคุณครูนะครับ ได้เตรียมไอ้เครื่องเซ่นไหว้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเซ่นไหว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้เสร็จแต่ เช้าๆ นะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะได้เตรียมตัวทันนะครับ หนุ่มหล่อพลายขวัญเมืองนะครับ รถของเราก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับ รถเฟดนะครับ รถเฟด ช้างก็พ่อลูกครับ รถก็รถเฟดนะครับ โอ้ย อะไรจะเท่ขนาดนี้นะครับ หาไม่ได้แล้ว เอ้า วันนี้ตูรูก็มานะครับ ตูรูของเราก็มานะครับ ตูรูของเราอยู่ตรงหนุ่มเสกนะครับ นั่นอยู่ตรงๆ กันนะครับ ตูรูก็มานะครับ วันนี้นะครับ เอายังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ไลฟ์นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่องครอบครัวตัวกลม ครอบครัวช้างให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ ของเรานะครับ ฝากด้วยนะครับ มา ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์มีค่าสำหรับเรานะครับ ไหนก็ขอบคุณมากครับ